ขอเจริญพร ผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ วันแห่งความรัก ซึ่งหลายๆท่านอาจจะได้พาครอบครัวไปเลี้ยงตาม ห้างสรรพสินค้าหรือ ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆก็เลยอยากมี ธรรมะนิดหน่อยเพื่อฝากเป็นข้อคิดนะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดกำปงธมอยู่ที่วัดบพิไสยซึ่งเป็นวัดที่ รู้จักกันคุ้นเคย นะ เลยอยากฝากให้ทุกท่านทั้งหลายเนาะ การแสดงความรักซึ่งกันและกัน เป็นการที่ดี แต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า นะความรัก เป็นทุกข์ในโลก หมายถึงว่าถ้าเรารักแล้วเนี่ยไม่รู้จัก ควบคุมตัวเอง รักอย่างหลงไหล รักอย่างไร้สติเราก็จะได้พบแต่ความทุกข์ ใจ ดังนั้นรักที่ไม่มีความทุกข์นั้นก็คือรัก การสั่งสมบุญรักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ รักพระธรรม รักพระสงฆ์ นะ รักพระพุทธเจ้าก็คือการรักในการ ทำความดีเพราะในตัวเราทุกคนมีพระพุทธเจ้าคือพระธรรมกายในตัว ซึ่งหลวงปู่ปากน้ำ ที่ท่านค้นพบนะว่าเป็นผู้รู้ภายใน ซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วในโลกดังนั้นก็อย่าลืม มันทำใจให้ผ่องใส นะ นึกถึงพระพุทธเจ้าในกลางท้อง ด้วยใจใสๆใจสบายๆแล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไป แล้วก็ในแต่ละวันก็รักษาใจให้ สะอาดบริสุทธิ์อยู่เป็นนิจรักษาอารมณ์ให้ผ่องใส ยิ้มแย้มแจ่มใสเกื้อกูลซึ่งกันและกันมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูล ซึ่งกันและกัน นะมีอะไรแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันใช้แบ่งปันกันกิน มีปิยวาจา คำพูดที่ดีคำพูดที่สุภาพคำพูดที่มีประโยชน์คำพูดที่ ทุกกาลเทศะ ให้กันและกันแล้วความสุขก็จะมี อย่างแน่นอน ที่สำคัญ นะ ถ้าท่านใดที่อยู่เมืองไทย นะ ก็อยากแนะนำให้ไปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ ที่ วัดพระธรรมกายปทุมธานีซึ่งเป็นบุญสถานศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก นะแล้วก็ กราบหลวงปู่ปากน้ำนะในวิหาร แล้วก็มัน ทำทานรักษาศีล เรียนภาวนาเป็นนิจ ชีวิตก็จะได้ปลอดภัย มีความสุขในปัจจุบันและมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปอย่างแน่นอน ขอเจริญพร